ไม้ค้ำสีครับ ไม้ค้ำสีหรือไม้ต้นโพธิ์นะครับ จะนิยมตัดมาค้ำต้นโพธิ์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ เทศกาลสงกรานต์ ทางล้านนา ทางเชียงใหม่ ลำปางนะครับ ภาคเหนือตอนบนนะครับ ภาคเหนือตอนบน จะนิยมนะครับ นิยมทำบุญด้วยไม้ค้ำสีนะครับ ค้ำสี ค้ำต้นโพธิ์นะครับเนาะ ให้ค้ำพุทธศาสนานะครับ อยู่มั่นขวัญยืนนะครับ เชื่อกันอย่างนั้นนะครับ ต้นโพธิ์ สมัยก่อนจะมีอันเล็กๆ นะครับ สมัยนี้ด้วยเครื่องจักรเครื่องยนต์ในการแห่ไม้ค้ำสีนะครับ ก็จะทำอันใหญ่โตมโหฬารนะครับ มีประเพณีแห่แหนกัน ในวันที่ 13 14 นะครับ 14 วันขนพระเจดีย์ทรายนั่นเองนะครับ ในส่วนของไม้ค้ำต้นโพธิ์นะครับ ต้นโพธิ์ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ไม้ค้ำต้นโพธิ์ ต้นโพธิ์นี่ก็คงอายุนานพอสมควร คู่วัดป่าตาดหลวงมานะครับ ก็คงอายุน่าจะพอๆ กับต้นส้มป่อยนะครับ พอๆ ต้นส้มป่อย แต่ต้นโพธิ์ต้นนี้โคนไม่ค่อยจะสูงเท่าไหร่นะ หรือว่าเขาถมที่ขึ้นมา ไม่ทราบได้ครับ ต้นโพธิ์ต้นนี้นะครับ จะมีรากลูกค้ำแม่นะครับ ตอนนี้ไม่ใช่ต้นโพธิ์นี่ มันต้นนั้นมาติดเขี้ยวลูกมันค้ำแม่ ไม่ใช่ต้นโพธิ์ในต้นนี้ ครับ อันนี้คือตำนานนะครับ ตำนานไม้ค้ำสีทางภาคเหนือตอนบนนะครับ ภาคเหนือตอนบนจะนิยมกันทำไม้ค้ำสี ค้ำต้นโพธิ์ตรงนี้นะครับ ในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็ทำทุกวัดครับ ทุกวัดนะครับ นี่ภาคเหนือตอนบนนะครับ ทางภาคเหนือตอนล่างก็เป็นประเพณีอีกแบบหนึ่งนะครับ ของแต่ละท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ของท้องถิ่น สมัยก่อนๆ ก็จะมีค้ำเล็กๆ นะครับ ค้ำใหญ่ๆ มายาก สมัยนี้มีรถยนต์มีอะไรขนย้ายง่าย ก็เพิ่มขนาดไม้ค้ำมา เป็นของหมู่บ้านไปเลยนะครับ เป็นของหมู่บ้าน ส่วนใหญ่สมัยก่อนจะไปทำส่วนตัว อันเล็กๆ น้อยๆ แบบนั้นนะครับ ก็แบกกันมาได้เลย ตอนนี้ก็ทำหมู่บ้านใครหมู่บ้านมัน เป็นตัวแทนหมู่บ้านมาเลยนะครับ มาค้ำต้นโพธิ์หรือต้นสีนะครับ อันนี้คืออันที่คือทำส่วนตัวครับ นี่ส่วนตัว ค้ำต้นโพธิ์ไว้ไม่ให้ล้ม ค้ำจูนศาสนานะครับ คือต้นโพธิ์ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าเราประสูตินั่นเองครับ ต้นโพธิ์แห่งนี้นะครับ ค้ำไม้ต้นโพธิ์ต้นสี ตรงนี้นั่นเองนะครับ ศาลเจ้าปู่ครับ ศาลเจ้าปู่ให้โชคให้ลาภ เฮงๆ ปังๆ นะครับ วันนี้มาเผยแพร่ครับ มาเผยแพร่วัดป่าตาดหลวงนะครับ ศาลเจ้าปู่ให้เฮงๆ ปังๆ เลขเด็ดๆ นะครับ เฮงๆ ปังๆ ครับ ศาลเจ้าปู่จะให้เลขอะไรเนาะ นู่นเลขอะไรนะครับ ในพนานะครับ เลขอะไรนะครับ เลขอะไรดีเนาะ เลขอะไรเนาะ เลขอะไรเนาะ 482 เลขเด็ดทางนี้เด้อ ศาลเจ้าปู่นี่ ไหว้ยัง เลขเด็ด ศาลเจ้าปู่ 782 ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ เด็ดๆ เฮงๆ ปังๆ ตรงนี้นะครับ